ในป่าลึกบางแห่ง ทางที่คุณเคยเดิน อาจไม่ใช่ทางเดิมอีกต่อไป เพราะป่าไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือผู้เลือก ช่วงที่หนึ่ง ทางที่หายไป ชายสูงวัยสามคน พรานเก่า เข้าป่าหาของป่าตามฤดูกาล เส้นทางนี้พวกเขาเดินมานับสิบปี จำทุกโค้ง ทุกต้นไม้ เช้าวันนั้น ฟ้าปิด ลมไม่พัด นกไม่ร้อง เดินมาได้ครึ่งวัน พวกเขาหยุดชะงัก ตรงหน้ามีต้นไม้ใหญ่ขวางทาง ลำต้นอวบ หนาทึบ รากชอนชัยเต็มผืน ทั้งที่เมื่อวานตรงนี้ยังเป็นทางโล่ง ชายคนหนึ่งหัวเราะแห้งๆ บอกว่าคงจำผิด แต่คนที่เหลือรู้สึกเหมือนกันหมด ว่าป่าตรงนี้ไม่อยากให้ผ่าน พวกเขาลองอ้อม แต่ไม่ว่าจะอ้อมซ้ายหรือขวา ก็วนกลับมาที่เดิม ต้นไม้ต้นนั้นยังอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม พรานที่ใจร้อนยกมีดฟันเข้าไปที่ลำต้น ทันทีที่คมมีดจมลง มีของเหลวสีคล้ำไหลออกมา ไม่ใช่น้ำยาง ไม่ใช่น้ำฝน มันอุ่นและมีกลิ่นคาว พร้อมกันนั้น ทั้งสามคนได้ยินเสียง เหมือนหายใจอยู่ข้างใน ป่าทั้งผืนเงียบสนิท เหมือนกำลังฟัง พรานอีกคนจำได้ว่าเคยมีผู้เฒ่าเตือน ว่าถ้าทางหาย อย่าฝืน ต้นไม้บางต้นไม่ใช่ของคน เขาขอให้ถอย แต่ชายที่ฟันต้นไม้ไม่ยอม เขาฟันซ้ำแรงกว่าเดิม เสียงแตกดังลั่น ไม่ใช่เสียงไม้ แต่เหมือนกระดูกหัก ทันใดนั้น ลมพัดแรง ใบไม้ทั้งป่ากระซิบพร้อมกันเป็นคำเดียวกันซ้ำๆ ว่าอย่าผ่าน พอเสียงเงียบ ชายที่ฟันต้นไม้ไม่อยู่แล้ว ไม่มีรอยเดิน ไม่มีเสียงร้อง มีแค่เสื้อแขวนอยู่บนกิ่งไม้ต่ำ เหมือนมีใครตั้งใจแขวน อีกสองคนเริ่มรู้ว่าพวกเขาไม่ได้หลงทาง แต่ถูกกั้น พอฟ้ามืด พวกเขาจำต้องพักใกล้ต้นไม้นั้น กลางดึกมีเสียงขยับ รากไม้เลื้อยเหมือนกำลังเปลี่ยนตำแหน่ง ต้นไม้ค่อยๆเอน เปิดช่องแคบๆพอให้คนเดินผ่าน แต่ในความมืดเห็นเงาคนจำนวนมากยืนเรียงอยู่หลังลำต้น ทุกเงาไม่มีหน้า พรานคนหนึ่งถอย อีกคนตัดสินใจเดินผ่าน ทันทีที่ก้าวเข้าไป เสียงกรีดร้องดังจากทุกทิศ ต้นไม้ปิดช่องทางทันที เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเจอชายสูงวัยนั่งอยู่ริมป่า ตาเบิกกว้าง พูดได้แค่ประโยคเดียวซ้ำๆ มันให้ผ่าน แต่ไม่ให้กลับ ไม่พบร่างอีกคน และต้นไม้ต้นนั้นก็ไม่เคยอยู่ตรงนั้นอีกเลย ในป่าบางแห่ง สิ่งที่ขวางทางไม่ได้ต้องการให้คุณอ้อม แต่มันกำลังถามว่า คุณยอมเสียอะไร เพื่อจะผ่านไป